คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าหลักสูตรการศึกษาของบ้านเราที่มันสอนภาษาอังกฤษได้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่นัก ก็เพราะสาเหตุนี้เองครับทำให้คนไทยหลาย ๆ คนที่มีความสนใจเรื่องของการเขียนโค้ดไม่เริ่มเรียนรู้และไม่เริ่มฝึกสักที เพราะมัวแต่กังวลว่าตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษจะสามารถฝึกเขียนโค้ดได้หรือเปล่า ฝึกเขียนสคริปต์ได้หรือเปล่าคำตอบก็คือคุณสามารถเรียนและฝึกเขียนโค้ดหรือเขียนสคริปต์ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ตามครับ และในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายว่าคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยจะสามารถเรียนเขียนสคริปต์ได้ยังไง ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ผมอยากให้ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดสั้นๆนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะมีคุณค่ากับทุกๆคนมากๆเลย และผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสดีๆอย่างนี้ครับสำหรับใครที่สนใจเรียนเกี่ยวกับการพัฒนา map Roblox โดยเน้นที่เรื่องของการเขียนสคริปต์แต่เบื่อที่จะมาศึกษาจาก YouTube ซึ่งมีแต่คลิปคุณภาพต่ำแล้วก็มีแต่คลิปแจกฟรีโมเดลแจกฟรีสคริปต์อันนี้สำหรับคนที่พร้อมจะลงทุนกับความรู้นะครับผมแนะนำ Scripter School ครับ Scripter School เนี่ยเป็นเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมา เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถสร้าง map ด้วยตัวเองได้ โดยเน้นที่การเขียนสคริปต์เป็นหลักครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้เมื่อเข้า Scripter School ไปแล้วเนี่ยก็มีดังนี้ครับหนึ่งคือคุณจะได้เรียน Scripting Course ที่ผมสอนด้วยตัวผมเอง ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้ทักษะการเขียนสคริปต์ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงครับ มูลค่าของคอร์สนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 บาท 2 ก็คือคุณจะได้เรียน Simulator Workshop Course ครับ ซึ่งคอร์สนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนสคริปต์และสร้าง map แนว Simulator ด้วยตัวเอง โดยไม่ใช้ฟรีโมเดลและฟรีสคริปต์แต่อย่างใดครับผม มูลค่าของคอร์สนี้จะอยู่ที่ 2,500 บาทครับ 3 ก็คือคุณจะได้เข้า Discord ของ Scripter School ครับ ซึ่งใน Discord นี้คุณสามารถมาพูดคุยปรึกษาหรือมาสร้าง connection กับ Scripter ที่เรียนจากผมได้ ปัจจุบันนี้ก็มีสมาชิกมากกว่า 150 คนแล้วครับ และมีแค่ใน Discord นี้เท่านั้นนะครับที่คุณจะสามารถเข้าถึงผมโดยตรงได้ มูลค่าของ Discord นี้นะครับจะอยู่ที่ 500 บาท 4 ก็คือคุณจะได้บริการวิเคราะห์สคริปต์โดย BoatDev ครับ ผมจะทำการวิเคราะห์สคริปต์ที่คุณให้มาแบบละเอียดครับว่ามีตรงไหนที่ควรปรับปรุง มีตรงไหนที่ดีอยู่แล้ว และตรงไหนที่ควรทำต่อไปนะครับ ซึ่งบริการนี้ผมตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเป็นบริการที่ผมทำให้คุณแบบตัวต่อตัวเลยครับ มูลค่าของบริการนี้ก็คือ 2,000 บาทครับ และในอนาคตนะครับคุณจะได้เรียนออนไลน์แบบสดกับผมครับ ซึ่งคอร์สออนไลน์แบบสดนี้จะมีมูลค่าอยู่ที่ 4,000 บาทครับ และคุณก็จะได้เรียนคอร์สอื่นๆจากผมครับ เช่นคอร์สพัฒนา map ยังไงให้มีคนเล่นเยอะ หรือว่าคอร์สสอนหารายได้จากการพัฒนา map หรือคอร์สอื่นๆครับ และก็จะได้เรียนคอร์สสอนด้านอื่นๆเกี่ยวกับ Roblox Studio จากผู้เชี่ยวชาญครับ โดยผมจะจ้างคนที่เชี่ยวชาญด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นโมเดล การทำ GUI การทำแอนิเมชันและด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวกับ Roblox Studio มาสอนใน Scripter School ครับ โดยทั้งหมดนี้มีมูลค่ารวมกันมากกว่า 10,000 บาทครับผม แต่ราคา 10,000 บาทนี้ผมไม่ขายครับ ผมขายในราคา 999 บาทเท่านั้น ซึ่งมันถูกกว่าราคาเต็มถึง 10 เท่าเลยครับ และในอนาคตราคามันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปแนะนำคอร์สที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจรายละเอียดของ Scripter School มากขึ้น แล้วก็จะได้รู้ว่าถ้าจะเข้าเนี่ยควรทำยังไงบ้างครับ และถ้าหากว่ามีคำถามใดๆที่เกี่ยวกับ Scripter School นะครับ ก็ให้ไปคอมเมนต์ในคลิปแนะนำ Scripter School นะครับ ไม่ต้องแอดผมมาส่วนตัวนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวของผมให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอกครับ ผมก็เกิดมาเหมือนเด็กปกติทั่วไป และผมก็เรียนประถมในโรงเรียนที่ไม่ค่อยจะมีคุณภาพ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะด้อยพัฒนานิดหนึ่งนะฮะ มีนักเรียนแค่ 60 กว่าคนเองในช่วงที่ผมเรียน มันเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าการสอนเนี่ยไม่มีคุณภาพ โดยเฉพาะภาษาอังกฤษการสอนของภาษาอังกฤษเนี่ยคือไม่มีคุณภาพเลย เวลาที่เรียนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยครูที่สอนมักจะสอนแบบผิดๆก็คือครูของโรงเรียนเนี้ยก็ไม่ค่อยมีคุณภาพเนาะแต่ผมก็สามารถที่จะเข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้นได้ จากการที่ผมมีคอมพิวเตอร์ครับพอผมมีคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยผมก็เริ่มเล่นเกมนะครับเริ่มดูคอนเทนต์ต่างๆใน YouTube ซึ่งคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยเมื่อก่อนมันก็มีคอนเทนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเยอะมากๆ โดยเฉพาะกับเกม Minecraft ซึ่งเป็นเกมที่สอนอังกฤษให้ผมเลย เพราะว่าผมเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆเนี่ยมาจากของในเกม Minecraft อย่างเช่นผมเรียนรู้ว่าคำว่า stick เนี่ยหมายถึงแท่งไม้ก็จาก Minecraft ซึ่งผมก็พอที่จะอ่านภาษาอังกฤษได้เล็กๆน้อยๆนะครับพอที่จะพูดได้นิดหนึ่งนะครับคำง่ายๆในชีวิตประจำวัน แต่ปัญหาของผมก็คือผมฟังไม่ออกเลย แล้วทีนี้เนี่ยพอผมจบป .6 ไปนะครับผมก็ไปสมัครสอบในโรงเรียนที่ดังที่สุดในเพชรบุรี และผมก็ไปสอบห้องพิเศษสำหรับภาษา เพราะว่าแม่ผมอยากให้สอบ ตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะติด ผมคิดแค่ว่าไปสอบเล่นๆเท่านั้น แต่สุดท้ายมันก็ดันติดจริงครับ แต่ผมติดในลำดับท้ายๆเลย ผมก็ได้เรียนห้องภาษาในช่วงมัธยมต้น ซึ่งก็เจอปัญหามากมายนะครับในช่วงมัธยมหนึ่งเพราะว่าผมฟังภาษาอังกฤษไม่ออกเลย ผมฟังครูชาวต่างชาติไม่ออกเลย และผมพูดไม่ค่อยได้เลย แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมโดนครูชาวต่างชาติเนี่ยพูดจาไม่ดี หรือว่าจะเรียกว่าการด่าก็ได้นะ ซึ่งผมก็อับอายมาก และผมก็ค่อนข้างเสียใจเล็กๆน้อยๆจากวันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันทำให้ผมเริ่มที่จะเอาจริงเอาจังกับการฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้นแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเริ่มชอบคอนเทนต์ของชาวต่างชาตินะฮะ ผมดูโซเชียลมีเดียของชาวต่างชาติ TikTok ของชาวต่างชาติ YouTube ของชาวต่างชาติ คือผมดูเพื่อ entertain อย่างเดียวเลย ผมไม่เอาสาระใดๆทั้งสิ้นเลย ดูเพื่อความสนุกล้วนๆ ซึ่งผมก็ดูเป็นเหมือนชีวิตจิตใจเลย ก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับที่ผมสามารถพูดอังกฤษได้เล็กๆน้อยๆ สามารถฟังอังกฤษได้รู้เรื่อง แล้วก็สามารถเขียนได้ สามารถอ่านได้ มันเลยสามารถทำให้ผมเข้าถึงข้อมูลของชาวต่างชาติได้ ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้กันกว้างมากทั้งโลกเนี้ยทำให้ความรู้เนี่ยมันไปอยู่ในภาษาอังกฤษหมดเลย ผมก็เลยได้รู้สิ่งต่างๆ ที่คนไทยเขาไม่ค่อยรู้กัน อันนี้ก็คือเรื่องราวการพัฒนาภาษาอังกฤษของผมนะครับ อันดับแรกผมขอบอกความคิดเห็นส่วนตัวของผมก่อนนะครับว่าทำไมคนเราเนี่ยถึงคิดว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษก็เลยเขียนโค้ดไม่ได้ก็เลยฝึกเขียนสคริปต์ไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่าที่คนเราคิดแบบเนี้ยก็เพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตาม มันเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วสำหรับมือใหม่เนี่ยเวลาที่เขาเห็นโค้ดนะครับแน่นอนมันก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษเยอะแยะเต็มไปหมดเลยยัวเยี้ยเลย มันก็เลยทำให้เขารู้สึกท้อแท้ขึ้นมา แล้วก็เลยทำให้เขาคิดว่าไอ้โค้ดนั้นน่ะมันมีแต่ภาษาอังกฤษมันมีแต่ประโยคภาษาอังกฤษและแน่นอนว่าเขาอ่านไม่ออกเขาก็เลยแบบท้อมากๆนะครับแล้วก็กลัวการเขียนโค้ดนะฮะไม่ยอมเริ่มฝึกเขียนโค้ดสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือไอ้ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เห็นว่ามันยัวเยี้ยในโค้ดนั่นน่ะจริงๆมันไม่ใช่ประโยคเลยนะครับมันไม่มีอะไรที่เป็นประโยคเลยในโค้ดเนี่ยไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามคำภาษาอังกฤษนะฮะมันจะเป็นแค่คำๆไป มันจะไม่มีเป็นประโยคเหมือนกับบทความเหมือนกับหนังสือ เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันคือมีคนเขียนเพื่อให้คนอื่นอ่าน แต่สคริปต์หรือว่าโค้ดเนี่ยมัน มีคนเขียนเพื่อให้คอมพิวเตอร์อ่าน และแน่นอนว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ฉลาดถึงขั้นอ่านประโยคได้เข้าใจไหมซึ่งผมเนี่ยเขียนโค้ดมา 3 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็รู้ดีเลยว่าไอ้ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อยู่ในโค้ดนั่นน่ะมันเป็นเพียงแค่คำและส่วนใหญ่มันมักจะเป็นคำที่ไม่ค่อยมีความหมาย ผมหมายถึงว่ามันไม่ค่อยมีความหมายสำหรับคนทั่วไป แต่มันมีความหมายสำหรับคอมพิวเตอร์ คือการเขียนโค้ดหรือเขียนสคริปต์เนี่ยเราเขียนเป็นแค่คำๆไปนะครับ เราไม่ได้เขียนเป็นประโยคติดกันยาวๆเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมกำหนดเกณฑ์สำหรับคนที่จะเข้า Scripter School ว่าคุณต้องรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษให้ได้ เช่นรู้จักว่าตัวไหนเป็น A เป็น B เป็น C เป็น D เป็น E F G ไม่จำเป็นต้องไปรู้จักทั้งประโยค เพราะว่าในกระบวนการฝึกเขียนโค้ดเนี่ยเราสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมเองได้ เราสามารถที่จะเรียนรู้ระหว่างทางได้ ผมไม่ได้พูดว่าภาษาอังกฤษมันไม่สำคัญสำหรับการเขียนโค้ดนะครับ คือมันสำคัญมากๆเลยแหละ เพราะว่าการเขียนโค้ดเนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษ แต่มันไม่ได้สำคัญถึงระดับที่ว่าถ้าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเราไม่สามารถเขียนโค้ดได้เลย ไม่ใช่นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวช่วย มันเหมือนเป็น booster นะครับที่จะทำให้เราพัฒนาทักษะการเขียนสคริปต์การเขียนโค้ดไปได้เร็วยิ่งขึ้น อย่างเช่นถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถที่จะรับรู้ข้อมูล รับรู้ความรู้มาจากชาวต่างชาติได้ ซึ่งความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการเขียนโค้ดเกี่ยวกับการเขียนสคริปต์เนี่ยมันก็อยู่ในภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ข้อมูลพวกนั้นได้ รู้ความรู้ที่คนอื่นไม่รู้กันได้ เออ มันเป็นเพียงแค่ตัวช่วย แล้วถ้าเราพูดได้หรือว่าเราสามารถฟังได้เนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกับชาวต่างชาติก็ได้ ซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยแน่นอนว่าเขาเก่งเรื่องของการเขียนโค้ดเรื่องของการเขียนสคริปต์มากกว่าคนไทยอยู่แล้วนะครับ เออ เราก็สามารถไปสร้าง connection กับเขาได้ ไปเรียนรู้จากเขาได้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยผมเรียนรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่ผมเอามาสอนพวกคุณเนี่ย ผมไปเรียนรู้มาจากยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติ scripter คนอื่นๆ developer คนอื่นๆ ที่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ มันมีน้อยมากๆเลยที่ผมรู้มาจากคนไทยแล้วเอามาสอนคนไทย ส่วนใหญ่ผมจะเอาของชาวต่างชาติมาสอนคนไทยทั้งนั้นนะฮะ มันก็เป็นแค่ตัวช่วยนะครับภาษาอังกฤษ ก็คือถ้าใครที่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยก็แน่นอนว่าก้าวหน้ากว่าคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษแน่นอนนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับก็ไม่เป็นไร ผมจะมาบอกว่าควรเรียนเขียนสคริปต์ยังไงสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อย่างแรกก็คือคุณต้องรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนนะครับ A B C D ถ้าคุณรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าคนไทยทุกคนรู้จักกันหมดแล้วแหละ แล้วก็เรียนรู้คำง่ายๆด้วยนะครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันแต่จริงๆมันก็ไม่จำเป็นมากเท่าไหร่ พอคุณรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วนะครับ สิ่งต่อมาที่คุณต้องทำก็คือเริ่มครับ แค่เริ่มฝึกเขียนสคริปต์ตั้งแต่นั้นเลย ไม่ต้องไปรอให้เราเก่งภาษาอังกฤษก่อน คุณสามารถเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ การเขียนโค้ดหรือว่าการเขียนสคริปต์เนี่ยเริ่มฝึกนะครับจากคลิป YouTube ของคนไทยก่อนก็ได้นะครับจากคลิปของผมก่อนก็ได้นะฮะหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่ทุกคนถนัดก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกเขียนโค้ดฝึกเขียนสคริปต์ไปเรื่อยๆ แล้วพอมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเนี่ยเราค่อยศึกษาเพิ่มเติมเอา อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคำศัพท์ที่ยากๆในภาษาอังกฤษและเราไม่รู้มาก่อน เราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเอาไปแปลใน Google Translate เอาวิธีที่ผมใช้นะครับก็คือเวลาที่ผมไปเจอคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะฮะ YouTube Twitter TikTok Instagram ที่ไหนก็ตาม หรือว่าจากในหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษ ผมก็จะเอาคำที่ผมไม่รู้นั้นมาแปลใน Google Translate และจากนั้นผมก็จะทำการบันทึกทำการเขียนไว้ในสมุดของผมนะครับ ผมก็เขียนไว้เลยว่าอันนี้เป็นคำภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็มีคำแปลอยู่ข้างหลังนะครับ เหมือนพจนานุกรมเลย แต่เป็นพจนานุกรมในเวอร์ชั่นที่เราทำขึ้นมาให้ตัวเราเอง ที่เหมาะสมกับตัวเราเองที่สุด และผมก็หยิบพจนานุกรมที่ผมทำขึ้นเองเล่มนั้นมาศึกษาอยู่บ่อยๆนะครับ มาท่องจำอยู่บ่อยๆ แล้วเมื่อไหร่ที่เราไปเจอไอ้คำที่ยากๆเนี้ยไอ้คำที่เราไม่รู้จักอีก แล้วเรานึกขึ้นได้ว่าเราน่าจะเคยเขียนคำนี้ไว้ในสมุดหรือเปล่า ผมก็แค่หยิบขึ้นมานะฮะ แล้วก็เอามาหาดู ถ้าหาไม่เจอก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาไปแปล Google Translate แล้วก็เอามาเขียน แต่ถ้าเจอผมก็ทบทวนซ้ำๆ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเข้าใจคำศัพท์ได้ในที่สุดครับ เราก็จะจำได้ด้วยตัวเองนะครับ เป็นธรรมชาติที่สุด ก็เหมือนการเล่นเกมนะครับที่เราเก็บเลเวลมาเรื่อยๆ ผมเก็บเลเวลทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยมาตั้งแต่ม.1 ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ม.6 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มีทักษะภาษาอังกฤษในระดับที่ค่อนข้างดีนิดหนึ่งนะครับ ผมสามารถทำได้ทั้ง 4 อย่างของภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเขียนได้ สามารถอ่านได้ สามารถฟังได้ สามารถเขียนได้ สามารถพูดได้ แล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีเงินนะครับ คุณสามารถเข้า Scripter School ก็ได้นะครับ ซึ่งใน Scripter School เนี่ยจะมีคอร์สที่ผมสอนเขียนสคริปต์ ซึ่งความรู้ที่ผมเอามาสอนในคอร์สนี้เนี่ยก็เป็นความรู้ที่ผมแปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาสอนทุกคนเป็นภาษาไทย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับคนที่มีเงินนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเงินนะครับก็ให้ดูคลิปฟรีในช่องผมไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ผมเอาความรู้จากต่างชาติมาแปลเป็นภาษาไทยเหมือนกัน ก็ลองตัดสินใจดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับการพัฒนา map ใน Roblox นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Scripting ทางด้าน Building หรือว่าด้านอื่นๆนะครับ ก็ให้ติดตามช่อง BoatDev ไว้นะครับ ในอนาคตผมจะสอนด้านอื่นๆด้วยนะครับที่ผมรู้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ